แม่ออกลูก โอ้ ปาดแม่นผู้ใดเนาะ มันแหะ ผักบงเพิ่นก็ลกออกเลยผักบงก็ได้
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้เฮา มาเบิ่งเขาเจ้ากันว่าจะยังไผแด้ทุกคน เพราะว่า มื้อเมื่อวานนี้ สาวนกก็บ่ได้เข้ามาเพราะว่า ลูกบุญมีไข้ทุกคนไข้คือว่าเนาะเด็กน้อยไข้ต้องการแม่อยู่นำหั้นนะ ปะลูกบ่ได้เป็นห่วงลูกเนาะอยู่ทางนี้ก็เพิ่นก็ หาอยู่หากินได้เองได้เด้ ส่วนลูกเฮาก็ยังน้อยยัง เฮ็ดหยังเองบ่ได้เนาะเฮาก็เลยว่า เบิ่งลูกใส่ใจลูกก่อน ให้ลูกแข็งแรงแล้ว จั่งมาเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งของอยู่ของกิน นี่สบายดีไอ้บุญลาด อุ้ยมา <laughs> ยังได้ซีนนะอันนั้นนะ
พ่อยคิง
เออพอคิงมา
เพราะอืมมาที่เมื่อคืนนี้
เออได้ยังได้มานะ
สิ้นหมู
เออแล้วอัน เราเอาออกไปขายอยู่นี่
อืมค่ำแล้วรับลืมตื่นมาเอาบ่เห็นไปเบิ่งบ่เห็นแล้วไปพุ่นแล้วไปที่สุดเศร้า
เออ เออ
ว่าอยู่ท่าอาอีลูกอีบุญนำว่าอยู่ท่าลูกอีนกบ่มากอะปุ่น
เออ
ขายบรรณกอง
เมื่อวานนี้เอ้ยนกบ่ได้เข้ามาบุญมีไข่ไหลเบิ่ง ได้ลูกอูม เมื่อคืนมาลูกอูมเบิ่งมันตีหลังเฮาบุบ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 มันบ่สร้างอยู่สั่นเบิดตนเบิดโตเลย
อืม
อืมคันอีป้าซะว่าสิโตนยังน้อยทางนี้ยังหาของกินกินเองได้เลยว่าบ่ได้มา อืม
ไปอีโตนอีโตนยังน้อย
เอ๋ อืม
อ่ะเอื้อยแปลงน้ำน้องโทรศัพท์จ้ะ
อืมมันมันเป็นหยัง
บ่ได้เอื้อย
นี่โทรศัพท์ทาง เอื้อยใหญ่เพิ่น โอ้ สติ๊ก หมดกันบิน ฮะ นี่ สติ๊กอันหมดตัวนี้เด้ตัวนี้นะ น่าเปิดตัวนี้ได้แล้วปะเนี่ยตัวนี้บ่ฮับเปิด นี่เฮาเฮาเฮามีนิดเฮาแล้ว ได้แล้วนี่ เข้ามานี่แล้วดิเตือนมาแล้ว เด้อไอ้นกขอจับเบิ่งเด้อเด้อ
อืม
เด้อเด้อ โอเคแป้งได้แล้วเด้อโทรศัพท์นะเด้ออ่าบ่ได้แล้วก็ฟังเฮ้เฮ้เอ้ยนกอันให้อันนี้เป็นนึงก่อนเด้อแล้วจังเปิดเนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่ายานเสียงเพลงเลยทุกคน นี่ ปาดเมทามี อืมขอกินตัวยั่งเนี่ย ซีนยั่ง
ค้าง
ฮะ
กินทุกครั้ง
เออซีนตัวข้าง
อืม
เอ้า คำน้อยไปใส่
เอาคำน้อยไปป้าพุ่น
อ้าว
คำน้อยไปป้าแล้ว
ไปป้าแล้ว
โอ
ไปป้าเอื้อยเอาไป้เครื่องหมด
อืม
เอาไปเครื่องหมดแล้ว
โทรศัพท์ยังบ่ได้เอาอันนั้นใส่ให้เนาะ
อืม
ไปก่อนแล้วบ่ได้สอนลิ้นซ้ำ อืม โทรศัพท์เพิ่นไปเฮียอยู่ซั่นน้อไอ้คำน้อย
เขาลิ้น ลิ้นมันหนึ่งลิ้นไอ้เขาก้นไอ้
นี่คน
อืม
ห่วงเขา ห่วงอันนี้อย่างนั้น
อืม
ว่าบ่อยู่หรือว่าไปป่า
อืม
ไปนี่ก็มา
ไปได้ของกินแล้วก็มาเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวลุกไปเบิ่งสาลี่ก่อนเด้อ เบิ่งสาลี่ก่อนเนาะ นี่ทุกคน น่าจะเป็นถุงเครื่องพอคิงเนาะ มีถุงเครื่องมีอัน นั่น ยอกแมว ว้า อืมเฮ็ดยอกแมวเว้อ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 ขึ้นมาเว้านำให้ อืมยกลูกเนาะลูกสาวเนาะ <laughs> กินข้าวแล้ว เออเบิ่งเงินเฮ็ดหยังกินเนาะ เบิ่งหม้อกันเด้อขออนุญาตเบิ่งหม้อเด้ออีแม่เด้อ เป้า อันตมี เอ้อันตมี
มามามา มา
<laughs> เป็นฮักแมวได้ อืม นั่นละกินข้าวเด้อแม่เด้อ จังน้อยลูกเอาอัน ตับไก่มาให้ ลูกเอาตับไก่มา เบิ่งสาลีกันเด้อ อ้าว
อ่า
ฮ่า แมวออกลูก
เอาถามเขาเบิ่ง
อ้า <laughs> ทุกคนแมวออกลูก โอ้ แมวแมว โอ้อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง โอ้ แมวออกลูก จากโต โอ้ ออกนอนกวามกันอยู่นี่เนาะ เบิ่งมีแต่สองตัวบ่ มีแต่สองตัวเนอะ จะออกลูกจากตัว เออออกอยู่นี่เลยนี่ อืมแม่ออกลูกแล้วทุกคนเอ้ย อืมเพิ่นน่าจะดีใจเนอะยิ้มเปยไปได้ล้านแล้วเนอะได้ล้านสองอันเนอะ <laughs> อี เจ้าได้ลูกแล้วเจ้านะมีลูกแล้วเจ้ามีลูกสองโตเลยเบิ่งว่าค่อยเบิ่งได้ไหม ค่อยเบิ่งลูกเจ้าเด้ลูกเจ้ามีแต่สองโตเนอะ นี่ แต่สองโตที่เนาะ เอาลูกกินนมเด้อเด้อ ลูกกินนมแด้ ให้ลูกเจ้ากินนมแด้ อืมอุ้ยแข้งเจ้าเต็งลูกแข้งเจ้าเต็งลูกแข้งเจ้านาเต็งลูกเจ้า ให้ลูกเจ้ากินนมแด้ ให้ลูกเจ้ากินนมนมเจ้าแด้ เอ้ย ดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจบ่ได้ล้าน <laughs>
อ่าถามให้ เบิ่ง ออกมา ที่ตึกเจ้า จบ
เห็นได้แมว ได้ล้านแมวแมว โอ้ ทุกคน เห็นหยังบ่ บ่ได้เนาะเสียหญ้าเนี่ย อ้าวสาลีไปใส่ละ สาลีไปแล้วสาลีไข่เครื่องนี่ก็ได้ สาลี
จ้ะ
เฮ้ยได้เสียหญ้าน่ะ
เออน้องบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดเฮ้ยได้เฮ็ด
จักน้องบ่เฮ็ดน้องบ่ได้เชื่อ
แน่แล้วเฮ้ยได้น่ะ
นะ
เฮ้ยได้น่ะ
จัก เขาไปมันว่านี้เขาจะหากำลังมา
ไปรีไปใส่
บ่ไปลิ้นอยู่บ้านตับน้อง
เออรีรีไปลิ้นอยู่บ้านนั่นจะหายมามื้อเช้านี่
จะหามาเมื่อเช้านี้
เออแล้วอันเบ้านูนเด้
เอาอีนู่นพุ่นปั่นเข้าอยู่พออันพออีหวาน
เออเบ้านูนไปปั้นเขาเบ้าคูนก็ไป
อืม จักบักคุณกูนอนอยู่นี่ว่าปงเป้งเมื่อคืนนี้ไปสิเด้อหู ช่วยบ่เห็นออกมา
เออ เออ แล้วเมื่อคืนนี้ฮอคิงออกมาติ
เอ้ยอีคิงพออีคิงก็ออกมา
ฮอคิงกับผู้ใด
จักก็มาอันเดียวหู
เออ แล้วอันสลลีกะใกล้บ่
เกลือแล้ว
เออ กะใกล้เอาน้ำเอาหัวอาหารให้มันเด้อ
เอาน้ำ
เออ
ตักน้ำแล้ว
หัวอาหารก็อยู่นี้เบิดแล้วก็ไปเอาอยู่หั่น
อืมไปเอาอยู่
เออ โอ้ไอ้นกลงเบิ่งสวนก่อนเด้อ
โดย
อย่าอันแมวออกลีก็เห็นเลยนี่
เห็นแล้ว
เออ เบิ่งเกลือเอานำกันเด้อ เลี้ยงไว้สิต้นมัน
บ้านน้องน้องบ่ได้ไปเที่ย
เออ เอ๊ะแล้วแม่นฮู้ได้น่ะ ปาด ทุกคนเอ้ย พุ่นน่ะ เอ๊ะเป็นเบาคำน้อยบ่อันเอาเอากระจอกจอกเลยเลยทุกคน น่า อันนั้นก็เอาออกแล้วโอ้ บ่พากันบ่พากันหดผักดิ แห้งแค่นี้อยู่ ว่าเนาะ สนุกอีหดซะว่ามันอัน แดดแห้งแล้วนะ ยามมันมื้อมื้อแลงก่อนเนาะ โอ้ สุมเจ้านี่บ่หดผัก นี่ ผักบัวก็งามงาม มะเขือก็ยังเป็นดีอยู่เด้มะเขือก็ได้ อืม ลกมักทั่วมื้อนั้นว่าอันอีพาสาลีมาลกหั้นนะ บ่ได้อัน นั่นเทื่อ บีบเบิ่งมากมันกันเนาะ นี่ แก่แล้วเลยเนาะ เดี๋ยวไปนั่นล่ะ พาสาลีลกมันได้ปลูกผักเนาะ แก่นมันแบบว่าอัน แก่นกกแบบนี้ให้แก่แล้วเนาะยังยังแต่แก่นอัน มันเป็นอันนั้นยั่งลงนะ นี่ มะเขือก็กำลังเป็น ปาดมันเด้อเนาะ มันแหะ ผักบงเพิ่นก็ลกออกเลยผักบงก็ได้ นี่ ลกทิ่มอย่างนั้น ไปถามเบิ่งสติกถามเบิ่งแมวมีก่อนเนาะ แม่นเบ้าคำน้อยบ่ บ้าแม่นบ่ ฮะ เราลุ้นกันทุกคนว่าจะแม่นผู้ใด ไปหาไปไป ถามแม่เฒ่ามีกับ สติ๊กเบิ่งก่อนเนาะ <coughs> โอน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  โอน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  โอนโอน อืม เพิ่นอีจื้นติ โอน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  โอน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  ไปแล้ว ได้ยินชาวนกว่าโอนโอนว่าโอน โอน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  โอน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 เฮ็ดมาบ่อยเบิ่งติ๊กผู้ใดว่าลกงานน่ะ
อีลี่หัน
น่ะ ไอ้นกห้ามว่าจักน้องบ่ได้เฮ็ด
อีลี่เฮ็ดคนเดียวน้องมาเฮ็ดบ่ได้ลูกมันนึงให้มันนึงให้
เออ เออสาวลี่นี่คิดตัวเว้ยสาวลี่ สาวติ๊กว่าน้องว่าสาวลี่เป็นฮู้โลกวันนี้ เอ๊ะสาวลี่คิดตัวเอ้ยนก เอ๊ เอ๊ สาวลี่นี่คิดตัวกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกนุ่งก็บ่ได้นุ่งสับ
เอ๊ะบ่ได้นุ่งชงโอ้ยเห็น เห็นละดง <laughs> เห็นละดงแหละ เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะโอ้บ่มีไผหดอันนี้ให้สาวนกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง